เจริญในธรรมญาติธรรมทุกท่าน นะ นี่ก็เป็นสัจธรรม นะน่าจะเป็นสัจธรรม คลิปที่เจ็ดหรือเปล่านะ ก็ คือสัจจะก็คือความจริงของธรรมชาตินี่เราเรียนรู้นะความจริงตามธรรมชาตินี่แหละ มันก็มีไปมันก็มีไปแบบ เราต้องเรียนรู้ความจริงตามสมมติสมมติกันซะก่อนตามที่เราเราคุยกันอยู่เนี่ยตามสมมติสมมติว่าเนี่ยคือเนี่ยลูกจริงๆเมียจริงผัวจริงๆเนี่ย เออมะละกอจริงๆนะอะไรจริงๆเนี่ย นะ อาหารจริงๆไก่จริงๆเสื้อผ้าจริงๆเนี่ยซะก่อนนะ เพราะขนาดของพวกนี้ยังหลอกกันได้เลยยังมีไข่ปลอมมั่งคนปลอมมั่ง เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมี เอ ไอ เข้ามาแล้วนะ โอ้มี เอ ไอ เข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โห ดูเหมือนคนจริงๆเลยแบบ โอ้ ดูแทบไม่ออกเลยถ้ามันบอกว่าเป็น เอ ไอ เนี่ยแล้ว นะ เราเห็นในโลกโซเชียลเราเราเห็นในข่งในข่าวเราคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงอ่ะเห็นไหม เราคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงอ่ะเนี่ยจริงๆแล้วมันมันเป็นแค่เรื่องของการกุขึ้นมาการสร้างภาพสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย นะเขาเรียก fake news อ่ะข่าวหลอกข่าวลวงอะไรประมาณแบบเนี้ย เนี่ยเราต้องรู้เท่าทันมันอ่ะต้องเข้าใจอ่ะ ต้องรู้เท่าทันมันต้องเข้าใจอ่ะ นะไปตามสมมติสมมติเนี่ยบางทีมีอะไรปลอมเนื้อสัตว์ปลอมมั่ง โอ้ นะ แล้ว เวลาเราใช้การสื่อสารกันเนี่ย นะ คำพูดของคนที่ทำให้เราอ่ะหลงไหลเคลิ้มนะก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะเขารู้ว่านะ อะไรที่มันถูกใจเราอ่ะ นะเขาจะเขาจะพูดอย่างนั้นจะทำอย่างนั้นจะพูดอย่างนั้นจะทำอย่างนั้นจะสร้างภาพอย่างนั้นให้เรา ให้เราอ่ะนะเคลิ้มไหลตามไปได้อะไรประมาณเนี้ย นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความเข้าใจที่เรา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  เราต้องเรียนรู้เราต้องเข้าใจเนี่ย นะคือความจริง นะคือความจริง ทีนี้ความจริงตามสมมุติเนี่ย เนี่ยก็ยากยิ่งแล้วนะความจริงตามสมมุติเนี่ยเอายากยิ่งแล้วว่าอืมเอ้ยคนนั้นเนี่ย นะโกรธเกลียดเราจริงหรือเปล่าเอ้ยคนนั้นนี่รักเราจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยนะ เรายังไม่รู้เลยนะ เรายังไม่รู้เลย แล้วข่าวอะไรอะไรออกมาเรายังไม่รู้เลย นะ ฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรื่องธรรมดาเลยนะที่เราจะรู้ความจริงได้ ต้องอาศัยปัญญาคิดวิเคราะห์แยกแยะหาเหตุผล นะ ไตร่ตรองให้ดีอะไรประมาณแบบนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ นะ สัจธรรมตามสมมุติเนี่ย นะ สัจธรรมตามสมมุติ ตามสมมุติที่คุยกันก็คือนะ โลกธรรมแปด ฟังให้ดี สัจธรรมตามสมมุตินะสัจธรรมตามสมมุติเนี่ยเอาแบบธรรมะธรรมะเลยนะขี้เกียจไปคุยเรื่องกะโหลกกะลา ขี้เกียจไปคุยเรื่องกะโหลกกะลาคิด สมมุติสมมุติที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ย นะ เอาเป็น ชี้เห็นเลยก็คือโลกธรรมแปดนะเอาตาม นะสิ่งที่เราพอจะเข้ากระเตื้องเข้ามาหาเรื่องธรรมชาติของ สัตว์โลกนะที่เป็นมนุษย์ที่เป็นโลกธรรมแปดที่นะ นะที่เป็นความจริงนะเป็นสัจธรรมเป็นความจริงตามสมมุติของโลกโลก นะ ความจริงตาม โลกโลกก็ก่อนให้ให้ให้เห็นเช่นอะไรโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภ นะ มียศเสื่อมยศ นะ มีติฉิน นะ ก็นินทา มีความดีใจแล้วก็ความเสียใจ นะโลกธรรมแปด นะ มีลาภ นะก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มี สรรเสริญก็มีนินทาอ้าว หกแล้วมีความดีใจก็มีความเสียใจเนี่ย มันเป็นโลกธรรมแปดที่ ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ตามสมมุติสมมุติที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย การดีใจเสียใจที่เราได้นั้นมาก็ดีใจอ่ะเราได้เงินได้ทองมาก็ดีใจเสียเงินไปก็เสียเอ่อเสียใจนั่นแหละ มันเป็นอยู่ตลอดเวลานะมันเป็นอยู่ตลอดเป็น เวลาเพียงแต่ว่าบางเรื่องมันเล็กเล็กน้อย เล็กๆน้อยๆแต่มันต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆหน่อยถึงกระตุกจิตกระชากใจให้เรารู้ว่าเออเราเสียใจหรือไม่เสียใจเนี่ย นะไม่ใช่สุขหรือทุกข์ นะ เรื่องของสุขเนี่ย นะถ้าสุขแล้วสุขเลยเหมือนเราย่าง ย่างเนื้อเนี่ย นะย่างปลาเนี่ยนึ่งข้าวเนี่ยสุกแล้วสุกเลยทำอาหารเนี่ยสุกแล้วสุกเลยมะม่วงสุกแล้วสุกเลย มันไม่กลับไปดิบอีกหรอกนั่นคือคำว่าคำว่าสุข นั่นคือคำว่าสุขแต่เราใช้ผิดๆเนาะมีสุขหรือมีทุกข์เข้ากันไปเออเสร็จแล้วก็พอมีสุขมีทุกข์เข้ากันไปเสร็จปุ๊บมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแน่เห็นไหม ก็มันไม่ใช่ความสุขไงมันเรื่องของความดีใจเสียใจไงอ่ะ แล้วคุณไม่รู้ไม่ใช่พระอรหันต์ก็มาคุยกันก็ใช่ก็ไม่ว่าแล้ว ก็มันเป็นโลกธรรมแปดไง นะ โลกธรรมแปด เป็นเรื่องโลกโลกไง นะ ก็เลยเอาภาษาไปคุยกันนัวเนียกันไม่รู้อะไรเป็นไรก็หลงทางกันไป บ้าบอกคอแตก นะ ไอ้โลกธรรมแปดเนี่ย แค่เรื่องของความสุขความทุกข์มันมันก็ยังเข้าใจกันไม่ได้แล้วก็ยังยังใช้กันผิดๆอยู่เลย นะ ไม่งั้นจะมีคำว่าพ้นทุกข์เหรอ ถ้าพ้นทุกข์หรือคือสุข สุขแล้วสุขเลย ถ้าดิบมันยังดิบอยู่ฟังให้ดี ถ้ามันดิบมันก็ยังดิบอยู่ก็คือทุกข์นั่นแหละประมาณนั้นซะก่อนอืม นะ เหมือนกับทุกข์นั่นแหละเหมือนเรา หิวข้าว ทุกข์ใจหิวข้าวทุกข์กายหิวข้าวทุกข์ทุกข์อย่างเงี้ย พอได้กินอิ่มแล้วเออสุขแล้ว นะอิ่มแล้ว นี่ชี้เห็นเป็นสภาวะแบบนั้นชี้ให้เห็นนะชี้ให้เห็นว่าเป็นสภาวะแบบนั้น นะเป็นสภาวะแบบนั้นถ้าสุขแล้วสุขเลยอิ่มแล้วอิ่มเลย ถ้าอิ่มแล้วก็อิ่มเลยจบ เข้าใจแล้วก็เข้าใจเลยจบ เบิกบานก็เบิกบานไปเลยจบไม่ย้อนกลับมาอีกหรอก เหมือนเราเข้าใจลูก หรือเข้าใจเมียเนี่ยเราเข้าใจแล้ว เฮ้ยกลับ ไม่เข้าใจอีกไม่ใช่ ถ้าเข้าใจแล้วเข้าใจเลยว่าลูกเมียเป็นคนแบบไหนอะไรยังไง เข้าใจเลยว่าน้ำมันเป็นยังไงน้ำมันเป็นยังไงเรารู้เลยอ่ะ เราจะใช้งานมันยังไงอะไรยังไงอ่ะเรารู้เลยอ่ะเข้าใจเลยอ่ะ นี่คนเรายังยังมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเยอะมากเยอะมากนะ การใช้ชีวิตคนเรามันก็เลยแบบสเปะสปะ หลงทางสเปะสปะกันมากมายนะโลกธรรมแปดเนี่ย เนี่ย นั่นแหละคือความจริงที่ถ้าคุณอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ ถ้าคุณอยู่บนโลกใบนี้ อยู่บนโลกใบนี้อยู่ยังไม่ตายไปนะ คุณหนีไม่พ้นหรอก อันนี้ไม่พ้นความจริงแปดประการเนี่ย นะ ความจริงแปดประการเนี่ย มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีดีใจก็เสียใจถามว่าพระอรหันต์มีไหมมี เออ มี นะมีเหมือนคนปกติธรรมดานี่แหละ แต่พระอรหันต์เขาเข้าใจเขารู้และเข้าใจ นะรู้และเข้าใจ นะ รู้และเข้าใจ นะพอรู้แล้วเข้าใจเสร็จปุ๊บมันก็เลยเหมือนสภาวะรู้อารมณ์นั่นแหละ ว่าเราอารมณ์ไหนอยู่เฮ้ยอารมณ์ดีใจอยู่เฮ้ยอารมณ์เสียใจอยู่ เออไม่ไปยอมรับปฏิเสธอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่คนมนุษย์บนโลกใบนี้ไม่เข้าใจก็เอออยากจะได้แต่สิ่งดีๆอ่ะ สิ่งที่ชอบอ่ะ ชอบก็เอาอ่ะ ไม่ชอบผลักออกไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาปฏิเสธทันทีชอบก็ ยอมรับยอมรับยอมรับเก็บเอาไว้เนี่ยมนุษย์โลก นะเนี่ยเอาภาษาสมมติไปคุยนะ หมูหมากาไก่มันก็เป็นไม่มีภาษานะ เออ หมูหมากาไก่มันก็เป็นไม่มีภาษาไม่มีภาษานะมันก็เป็น เราเป็นตั้งแต่ในท้องแม่อยู่แล้ว นะเราเป็นตั้งแต่ในท้องแม่อยู่แล้ว ตั้งแต่ในท้องตั้งแต่ปฏิสัมภะปฏิสนธินู่นแหละ นะ พูดง่ายๆเป็นตั้งแต่อยู่เป็นวุ้นน่ะ นะเป็นตั้งแต่ตอนเป็นวุ้นน่ะแหวกว่ายอ่ะ แหวกว่ายในนาทีคงคาอะไรไม่รู้เออ เพื่อที่มาเกิด อืมมันเป็นธรรมชาตินะมันเป็นธรรมชาตินะมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ชอบก็ยินดีปรีดาถ้าไม่ชอบก็อยากผลักออกไปปฏิเสธมันเลย เป็นอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าได้เงินเยอะๆชอบไหมชอบไม่พูดจาเลยเงียบกิ๊บได้อำนาจวาสนาเงียบกิ๊บ แต่ถ้าเสียผลประโยชน์นิดนึงเราไม่ได้ละมึงเอ้ย นะ อันไหนที่แบบมันจะทำให้เราแบบ ไม่สบายใจเดือดร้อนยุ่งวุ่นวายนี่ไม่เอาปฏิเสธ พยายามเข้าไปจัดการมันเลยผลักไส มันโธ่เนี่ยสันดานของสัตว์โลกเป็นแบบนี้แหละ ไม่รู้ตัวพวกนี้ไม่รู้ตัว ถามว่าท่านมีความโกรธไหม มีความโกรธไหม มี แต่ผมไม่เอามันเออนั่นมึงคิดว่ามันมีแล้วนะ มึงคิดว่ามันมีแล้วนะแล้วมึงปฏิเสธ นี่เราพากันเป็นอย่างนี้ทุกทุกคนบนโลกใบนี้พากันเป็นอย่างนี้ถ้าไม่บรรลุไม่บรรลุธรรมอ่ะไม่เข้าใจธรรมอ่ะพากันเป็นแบบนี้ นะพากันเป็นแบบนี้ แล้วพระอรหันต์เขาอยู่ไงเขาไม่ไปยอมรับไม่ปฏิเสธ ก็ใช้มันไปลอยๆเออ ก็เข้าใจมันเป็นเรื่องปรุงแต่ง นะยังไม่ตายมึงคิดว่ามันมีเกิดอาการชอบไม่ชอบไปตามภาษาสมมติอยู่แล้ว ก็ปรุงของมันอย่างนั้นแหละจนกว่าจะตายไปจากโลกใบนี้แค่นี้เองเออไม่ต้องมายอมรับปฏิเสธอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ใช้มันไปลอยๆถ้ามึงไปยอมรับ มึงอะนะยึดเข้าไปแล้ว ถ้ามึงปฏิเสธมึงยึดเข้าไปแล้ว สลบยิ่งไปกันใหญ่นะ แล้วเสือกไปสอนคนว่าโอ้โหนี่มึงยึดมั่นถือมั่นตัวเองอะยึดหรือเปล่าไอ้เหี้ยสัตว์ชิบหายหลอกทองช้างเย็ดแล้วไอ้จำขี้ปาก พระดังๆมาไปคุย จำขี้ปากพระดังๆไปคุยไม่ได้เป็นเองกระโหลกจะแตกเขาจะบอกให้ นะ อยู่ในสภาวะนั้นหรือยังเป็นเองหรือยัง นะ หมดฤทธิ์หรือยัง เออ ปล่อยวางหรือยัง อยู่กับรู้หรือยัง เป็นเช่นนั้นเองหรือยังกูจะบอกให้โท อะไรที่ดีๆเอาเข้าตัว อะไรที่เสียๆก็ไม่เอา มันก็เป็นสันดานของสัตว์โลกอยู่แล้ว ตั้งแต่อยู่นี้เป็นวุ้นนู่นน่ะ ไม่ต้องภาษาไม่ต้องเอาภาษาไปสวมทับมันหรอกกูบอกให้เลย นี่แหละสันดานพวกมึงมึงรู้ตัวไหมเนี่ย เรื่องเดียวนี่แหละมึงรู้ไหม ไม่รู้กูพูดให้ฟังอยู่นี่ไง ถ้าไม่รู้กูก็พูดมึงฟังอยู่นี่ไงฟังบ่อยๆ นะจะได้เกิดผุดรู้ขึ้นมามั่ง นะจะจะได้เห็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมั่งเนี่ยเห็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมั่งเนี่ย มันไม่มีทางหรอก นะมึงต้องอยู่ในสภาวะ สภาอะไรสภาวะแบบผู้ช่วยผู้กำกับเลยอะ ผู้กำกับเปรียบเสมือน อะไรอะ ผู้กำกับคือธรรมชาตินี่แหละ นะ คือธรรมชาติธรรมชาติมันมันมีกฎของมันอยู่แล้วกฎของธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้ามีชีวิตมึงต้องดิ้นรนอยู่แล้ว ต่อสู้แข่งแย่งอยู่แล้ว ผู้กำกับกำหนดอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราเป็นผู้ช่วยกำกับผู้ช่วยผู้กำกับเราจะรู้ธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติเลย เราจะรู้ที่ไปที่มารู้เข้าเข้าใจเรื่องรู้เข้าใจเรื่องปรุงแต่ง ก็เกิดความเข้าใจมันก็ก็ไม่ต้องไปยอมรับปฏิเสธอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ใช้มันไปลอยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่สบายๆเป็นอิสระ free bird free bird เลยอ่ะนี่คือสัจธรรม นะนี่คือสัจธรรม ของโลกธรรมแปด อะไรประมาณแบบนี้ นะฉะนั้นอย่าไปยอมรับปฏิเสธสรุปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นการเตือนอ่ะเพราะว่ามนุษย์โลกเป็นแบบนี้แหละ ถามว่าพระอรหันต์เป็นแบบนี้ไหมก็เป็นแต่ว่ารู้ เข้าใจมัน รู้ว่ากูกูกำลังไปยอมรับมันแล้วรู้ว่ากูไปปฏิเสธมันแล้วรู้ว่ากูไปสรุปมันแล้วรู้เลยรู้ตัวเข้าใจมันน่ะ เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของตัวเองแล้วเข้าใจธรรมชาติมันแจ่มแจ้งแล้วเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแล้ว นะ อะไรประมาณนั้นน่ะ เพราะผู้กำกับเป็นเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นะแล้วเราก็เป็นผู้เล่นผู้หนึ่งอยู่ในกฎของธรรมชาติอยู่แล้ว อืม แค่มีหน้าที่ พระอรหันต์นะแค่มีหน้าที่นะ เป็นผู้ช่วยผู้กำกับนี่อย่างอาจารย์สุดเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ นะ รู้เห็นเท่าทัน ธรรมชาติ นะ การปรุงแต่ง แค่นั้นแหละไม่ไปยอมรับปฏิเสธอะไรใดๆทั้งสิ้นใช้มันไปลอยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เอวังด้วยประการชนิดแหละ เจริญในธรรมเจริญในธรรมเจริญในธรรม